ปลาคอโอ้ยใส่นอไม่สมปลาคอบ้า เอาไงพอปะ
ยอดครับ พอพอ
นี่คือดีปลาตากล้องไม้ใกล้เนี่ยนี่คือดีปลาคอสดๆเขากินสดๆมันเห็นให้เลือดสูบฉีด เบิ่ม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  เหมือนเลยเทเบิ่มลง โอ้โอ้ยกินของแซ่บๆเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาหนึ่งสองสามเย้ มวยก็ชนะดูเออ โอ้บ่รอกินปลาคอพอจาคมมาไม่พุ่นน่ะคมคมตัวดีว่ะแม่นตัวตีมวยแพ้มึงก็ดีว่ะเออมึงเอาหยังมาให้มัวอาจารย์กับอ้ายกินดีวะ
เปิดไม่ออก ดีดีครับ
เอาหนังแง่ละเออ นกป่าทั้งจัน
โอ้ปลาบ่ได้กิน
เบิ่งตัวปลาคอเฮาเบิ่งตัวปลาคอพุ่นสอนรามนั่งถ่าแล้ว เปิดแจ๊ดไหนนะสอนรามเปิดแจ๊ดไหนเร็ว
เปิดแก๊สบ่ฮะ
เปิดแจ๊ดโอ้มันต้องปาดทั้งสี่เลย เอาตัวปลาออกมาไอ้เช่นจะปาดออกเงี้ยไร
ฮะ
ซ้ำมันละซ้ำมันก็ได้ปาดออกอีกน้อยเดียว เช่ได้เช่ได้แต่ขังปลาไหม
โอเคอาจารย์ปิดปิดร่องไว้นะ
อันนี้ก็ เขียดทำไมก้อนเขียดสิลูกความกินเท่า <laughs> เอาเทออกมาช่วยพิชาลูก
เฮ้ย ไฟเทไฟเท มันจะลงท่อนะ
บ่เป็นหยังบ่ลงหรอกนี่เทบึ้มๆนั่นเออ
โอ
เนี่ย
้ โอ้พอดีเลยพอดีพอดีพอดี
บนบ่ได้หำนี่
คือเออพอดีละเอาช่วยพิชาสังหาร
อ๋ออะไรมาจากบ้านนี่เนาะ
เฮ้ยผมผมไม่กล้าทำ
เออ
ฮะ
ผมไม่กล้า
เจน
ปากกาด้วยกัน
ก้มไปเอาควันอันไม่มาทุบไว้บัด
พอพอ
ฮะ
ยิงแก๊สก่อน
แกเส้นน้ำไม่ส้ม
ไปเอาไฟน้ำย่ายก็ได้
แต่ว่าผมปากกาลงมือไหม
วันฉลองเนาะวันฉลอง
ผมผมเฮ็ดบ่ลงไหมเฮ็ดบ่ลงสงสารเดือดตัว
อย่ากินสัน ใส่ไปเลยหน่อไม้สม ตัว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  พอ ส่วนอาจารย์ เจ้าก็บอกไปกินห้องพญาเดชดวงมือนี่ โอ้แล้วเปลี่ยนมือวะที่แรกก็วันอังคารจับทางยากยิ้มหายเลยมวยตัวนี้ โอ้ ต้องมาเฮ็ดกินในห้องคายมวยสุเสที่กินห้องพญาเดชดวงเอาเจ้าออกปากมาเจ้าคู่บ่ไปกินมุ่น เจ้ามาเอาบ้านไหนเอาเอาบานไฟมา โอ้ยความเย็ดหลุดลงทุ่งน้ำเด้อนี่คือดีปลาตากล้องไม้ใกล้เนี่ยนี่คือดีปลาคอสดๆเขากินสดๆมันเห็นให้เลือดสูบฉีดทำให้มีอารมณ์ทางเพศนี่เบิ้ง นี่กินเบิดนี่พ่วงเลยเบิ้งกินเบิ้งนี่นี่คือดีปลาปาดออกมาไม่เลยนี่ปลาคอนี่นี่ นี่กินเข้าไปเลยนี่ กินแล้วเฮ็ดให้เขามีอารมณ์ทางเพศ เฮ็ดให้แข็งตลอดเบิดมือเบิดขึ้นลองกินเบิ่งดีปลาเบิ่งเด้อว่าจะกินหมูเจ้าเบิ่งเนี่ยนี่คือดีปลาเบิ่งเด้อ กินได้ป่ะนี่ นี่กินแล้วเฮ็ดให้เขามีสุขภาพแข็งแรงบึกบึนดีนี่กินได้ได้ป่ะนี่ นี่กินเบิดทั้งตับทั้งไตเด้
กินเถอะพี่
ใส่เลย
โอ้ย
กินอยู่นี่
กินก็ไม่ได้กินดีไหม
มึงเนี่ย เพราะว่าเขากินกินทั้งตับทั้งหยังทั้งดีนี่เฮ็ดให้เขาสูบฉีดเลือดแล้วก็เฮ็ดให้ปึงแข็งบักคักเลยเนี่ยหมดสิกินในเบิ่งเลยเด้
กินเลยพี่ กินเลย
เอาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
กินเลย
เออล้างซะหน่อยเมือกมันเยอะ ล้างออกซะหน่อย ล้างเมือกมันออก
นี่ครับ
ลงไปเลย
มีแรงซี่ครับ
น้ำไหลกระเสียแกงปลาพอได้สดดีแล้วครับปลาคอโอ้ยใส่นอไม่สมปลาคอบ้านเฮาเป็นตะกินอยู่ดอกบ้าน
อืมหอมมากพี่หลอกผมนั่งอยู่ผมได้กินเลย
อืม หน่อไม้ดองกินเลยเนาะ
ยอดครับผม
โอ้หิวเขาแล้วท่านพี่
หิวมากเลยตอนนี้
ผักอีตู ผักซี่ผักหอม ใส่ลงไป สุดกว้างมาเลย โอเคแซ่บแล้ว เอา นั่นแหละเอาดิพอเลยป่ะ เพื่อนลองชิมดูโอ้ยซ้ำหน่อยแท้ เอาไงพอป่ะ
ยอดครับ พอพอ
ตรวจเลยเนาะเอาชมลุย
ตรวจแล้ว
ลูกไส้เทแล้ววันเทหมอแล้ววันนี้
เทเลย
โอ้
เอ
หวานแท้ลวกอ่ะเบิ่มเลยลูกเบิ่มเลย
อืม
เบิ่ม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  หมดเลยเทเบิ่มลง โอ้โห กระเด็นเลยลูก โอ้ยหมอนี่ครับ
หมอเลยครับ
เทตำหุงบ่
เออเทศตามงเลยเอาตัวน้ำน้ำมันจะเซฟ
เบิ่งดู
เอ้ยได้เอาทาวะ
อืมพอได้อยู่
ได้วะ
ตำบักหุงคนกี่คือ เนี่ยเท่น
ครับ
หมอนี่ครับ
สุดน้ำไม่แห้งเลย
โอ้แซ่บแซ่บ
นี่บ่ถวยน้อยถวยยัง
โอ้
ก็ล็อกประตูบ่
ไปเยี่ยมถ้วยยายก็ได้
ยืมยืมย่ายไป
โอ้ยพี่น้อง
ยืมย่าย
อืม
สักสองอันสามอัน
เบิดหมอใหญ่เลยพี่น้อง มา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 หมูเจ้า สดหนวดมีแห้งหน่อยเท่น
อู้มีแห้งเลย หามาจากบ้านนะ
ไอ้เท่นเราบ่ห่วย เราบ่กินตอนหน้า
อ๋อ <laughs> รถมักเจอน้องใหม่วะ
เท่นเรามักตัวนอใหม่เด้อ เจ้าพี่ชา อืมจานเทียนแกปี เนี่ยปลาสดสด
อาจารย์เทนเขาว่าช้อนมีตา
โชพิชาเป็นไงรสชาติ
สุดยอดครับ
<coughs> หลวงปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโล่งครับ ตำแสบเบอร์มากันเด้อพ่อ
เออ
เอามากินก่อนมากินก่อนไม่ต้องดอกมา
ต้องดอกสักนิดละไหม
นางกวนซ้ำนี่ละอืม
มาก่อนมา
นี่ซ่อนก็มีมา
มามา
เลยปลาลุย ไอ้คมคมคือบอกแก้วย่ามาน้ำแน่ แก้วบอกมาน้ำถุงมึงดู โอ้ยปวด
ยาย
อืม เอากินกินเขากิน โอ้ตัวดีเนาะกูเทียน
ไม่ทัน
ไปเฮ็ดกับบ่เฮ็ดเด้การหาหากินอย่างเดียวเด้
เอิ้นพะเยเล็กดวงนะ มาเลยโต อืม โอ้ลวงน้ำต่อกระแสบอยู่ เป็นได้จัดเงี้ยงบ่งื้อเพิ่นว่ามันแซ่บเลย
น้องไม่ น้องไม่ใช่ลงโดนหรอบ่ลูก
ไปโดนเด้อ
คือยังสีคือยังเอามาจะก่อยไหม
โอ้มีแห้งเลย
บ่ แซ่บมั้งจัดเงี้ยงบ่
โอ้
สุดยอดบ่
แม่ไป
ฮ้อนบ่
เอ้ย
ว่าจะกินเย็นๆห่อนก่อนนะ
ไปมาเด้อพ่อใหญ่เด็ดดวง
โอ้ ได้เวลาแล้วบัด พี่น้องไอ้พุ่นล่ะโอ้ยต้มปลาหม้อบักไงเลยยังไงต้องไปหาแจ๋วไหม
ผมประจอมบ่ม มาเฮา
อร่อยครับอาจารย์
รสชาตินะมันฉลองต้มวันนี้ครับ
ตัว
เป็นไงหนูแจ๋วไหมแซ่บครับบุกเรื่องบัดเนี่ยเอา
มามามา
โอ้
แซ่บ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 หลอง
บุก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 
โห เอาไง ส้มตำมันจะขายบอกเลย
อื ม
อืม
ตำแซ่บอยู่เด้ส้มตำ
เนี่ยป่าคอมาจากบ้านเฮา
กินแหน่
เออจริง โอ้ยจำหุ้งไหม
โอ้เพิ่นเท่าตอนเพิ่นมักตอน โอ
หัว หัวของผู้เฒ่าเนาะ
้ โอ้
เด็กน้อยจะไปหากิน
โอ้ลืมว่ะ ลืมจอแก้มแม่เหรอ
อ่า ก็บ่เอิ้นเอาพี่ไอ้มาเนี่ย พี่ไอ้ไปใส่พี่ไอ้ ฮะ
แม่ทางไหนล่ะมัน แล้วก็ซักผ้าซักแพร่ละ
อืม ข่อยรู้หมด ให้ข่อยเว้าวะ
เราซักผ้าซักแพร่ ไม่บอก
อืม อืมเกลือบ่งมา
ก็
อืม ส่วนมีตาดอกเนี่ย นึกว่าตักต้นไม้เว้ย
ปลาปลามันติดมาครับผมปลา
โอ้
อืม
มันติดมา
รายการ
รถหลักลอก
อืม
สีแดงสีแดง
อาจารย์คม
ว่ามันตัวท้ายตัวมันสุดท้ายไหม
สวย
ฮะ
ตัวท้ายออกไหม
โดนท่าเลย
ไปลง
เจ้าของปลา
ไปมั้ง
ครับแค่ไหนเอา
อืมสอนล่ามมือหัวซอยพอลอง
ไปเถอะพ่อ
ครับแซ่บเหรอ
อืม
เฮ้ยหวังเห็นแค่จัด
เข้าติด
ว่า
เข้าติดปากติดคอ
พี่ล่ะ
หลายมั้งเมื่อ
โอ้โห
เอาเมื่อมันตักไปื
อ มตอนมันอยู่พี่ตัวนี้แม่
ลอง
บึมได้นี่บึมได้บานี่เออให้ถือตอนเอาโอ้
อันมันตักไปผักพ่อจักง่ายบ่ลูก
เออ
ตักฝากไว้พะยี่พะยี่พะยี่เด็ดดวง
ลืมแล้วลืมแล้ว ลืมพอแล้ว
ไหวเล่าสลับขาหลวกข่อยเนาะว่าสิเวทกินห่วงมือนี่แหละก็ว่าบ่ว่างว่าซั่น
เออ
ข่อยรู้หมด
โอ้ดา
อืม
เขายิงตาใครเขา
โอ้ โอ้ยทีมงาน
ใครเลยใครสนใจจะฟันนั้นเมื่อคืนเขาถามอาจารย์
โอ้ยกินของแซ่บๆเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาหนึ่งสองสามเย้ มวยก็ชนะดูเออ
บุ๊ก
บุกบ่คัก หายกสามยกก็ชนะหรอก
เอออย่าว่าข่อยหลาย
อืมมา
อย่าว่าข่อยหลายเสียไปเลย
เออเสียไข่มงคลไม่ได้ครับเด้อ ทำนี่ละใช่ไหมโชคพิชาเพี้ยน
ใช่ครับผมเชียร์ครับฝากเชียร์ผมนะครับเดือนพฤศจิกายนครับผม
อืม เอาละ
ไม่รู้เจอใครครับ
อืม